สวัสดีค่ะ เราก็ยังอยู่ในโหมดของ คุยไปถักไปนะคะ จากเมื่อวานที่ครูลง อี พี สาม ในเรื่องของการถักเสื้อต่อดอก ซึ่งลักษณะของดอกเนี่ยจะเป็นดอกสี่เหลี่ยม นะคะ จะเป็นดอกสี่เหลี่ยมแบบนี้ คราวนี้ ครูต้องขอบคุณมากสำหรับสำหรับคำถามนะคะ ตอนแรกครูก็กะว่าครูก็จะตอบแค่ แค่คนที่ที่ถามเนาะ <laughs> แต่ก็คือว่ามันก็อดไม่ได้อีกแหละ มันก็อดไม่ได้ที่จะจะจะมาแบ่งปันนะคะ หรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำงานในการเอ่อถักนะคะ มีคำถามว่าครูขาถ้าสมมติว่า เอ่อใช้ดอกสี่เหลี่ยม นะคะ ต่อเป็นเสื้อ ลักษณะของคอที่ได้ มันก็จะต้องได้เป็นคอสี่เหลี่ยม ถ้าเราไม่อยากได้คอสี่เหลี่ยมเราจะทำยังไง นะคะ อันนี้มันจะเป็นเทคนิคของครูเองนะ เพราะว่าครูไม่รู้ว่าคุณครูท่านอื่นๆ หรือ เอ่อผู้ที่สอนในเรื่องงานถักท่านอื่นจะทำยังไงนะคะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ถ้าสมมติเจอลักษณะของการถัก แบบครูแล้วไปเจอแบบ เอ่อของครูท่านอื่นเป็นอีกแบบนะคะ มันก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ เพราะโจทย์ของเรามันอยู่ที่ว่าคอสี่เหลี่ยมทำยังไงจะให้เป็น คอปาดหรือจะให้เป็นคอกลมนะคะสำหรับครูครูจะใช้วิธีนี้ ครูขออนุญาตอธิบายจากเสื้อตัวนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้จริงๆแล้วครูถักเสร็จแล้วแหละ แล้วก็จะ เอาเดี๋ยวมามาทำคอปาดให้ดูแล้วกันอ่ะอันนี้เห็นชัดๆว่าเป็นคอสี่เหลี่ยมเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะ ลักษณะของการต่อคอเนี่ยเราจะต่อแบบ อันนี้หนึ่งดอกแล้วเราก็พับครึ่งเห็นไหมมันก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลัง อ่ะนะคะ ด้านหน้ามันจะอยู่ที่ครึ่งดอก ด้านหลังก็จะอยู่ที่ครึ่งดอก ลักษณะของงานมันก็จะเป็นคอสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะคะ เราจะทำให้มันเป็นคอปาด หรือให้มันเป็นคอกลม หรือให้มันแคบเข้าโดยที่เราจะไม่เอาเหลี่ยมตรงนี้ ในที่นี้นะคะ ครูขออนุญาตขึ้นแบบใกล้ๆตรงเหลี่ยมนี้เลยแล้วกัน เวลาเราถักเราจะต้องอ่าปานี่กว่านี้นะ จะต้องละเอียดกว่านี้ อันนี้ครูอธิบายให้ฟังนะคะ ครูจะใช้วิธีครึ่งพอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้งแล้วก็แทงลงมาในช่องนะคะ แล้วก็ดึงออกไปเลย อันนี้คือครึ่ง F หรือครึ่งพอหนึ่งคอนะคะ พันหนึ่งครั้งลงมาในช่องแล้วก็ดึงออกไป ถ้าเป็นในช่วงปกติครูจะทำแบบนี้ คือจะทำครึ่ง F หรือครึ่งพอหนึ่งคอ อ่ะมันมีช่องให้ลงอยู่แล้วนะ อ่ะคราวนี้ เมื่อเราถักมาถึงจุดที่มันเป็นเหลี่ยม เห็นไหมคะ เรามาถึงจุดที่มันเป็นเหลี่ยมเราจะลดเหลี่ยมมันโดยวิธี พันหนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะลงไปในช่องเราจะไม่ทำครึ่งพอหนึ่งคอแต่เราจะทำ F หรือพอหนึ่งคอ อ่ะลงมาในช่วงที่ มันเป็น เหลี่ยม อ่ะเดี๋ยวสังเกตนะคะอันนี้ครูถักพอหนึ่งคอนะ อ่ะเห็นไหม ตรงช่วงที่มันเป็นเหลี่ยมพอมาถึงจุดปกติครูก็ถัก ครึ่ง F หรือครึ่ง พอหนึ่งคอ โดยวิธี พันแล้วก็ลงไปในช่อง พันให้มันได้สามห่วงแล้วก็ดึงออกไป นะคะถ้าอันนี้เราจะทำในลักษณะที่มันเป็นแนวปกติ แต่ถ้าสมมติว่าเรามาถึงช่วงที่เป็นเหลี่ยมเมื่อไหร่เราจะทำพอหนึ่งคอช่วงที่มันเป็นเหลี่ยม นะคะอันนี้เป็นการลดเหลี่ยมหรือลดมุม มันจะมีอยู่สี่มุมเราจะทำแบบนี้ทั้งสี่มุมอ่ะคราวนี้เรามาดูงาน เมื่อเราทำวิธีลดเหลี่ยมหรือลดมุมไปแล้วมันก็จะค่อยๆเห็นไหม มันก็จะค่อยๆ เป็นคอปาด อันนี้เราต้องทำนะคะเราต้องทำดู เมื่อเราทำแถวแรกอ่ะเมื่อเราทำแถวแรกเหลี่ยมหรือมุมมันยังไม่หายดี นะคะมันยังเห็นเป็นเหลี่ยมอยู่ แถวที่สองเราก็ทำลักษณะเดียวกันพอมาถึงตรงจุดที่มันเป็นมุมเราก็ทำพอ หนึ่งคอ นะคะเพื่อที่จะลด มุมหรือลดเหลี่ยม เมื่อเราลดได้เป็นที่พอใจแล้วเราก็ถักปกติให้มันเป็นคอปาด อันนี้คุณต้องลองเองนะ นะคะคุณต้องลองเองเพราะว่า เอ่อ ของครูอ่ะครูพอใจอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะคะแล้วครูก็แบบ เอ่อไม่ได้ทำให้มันเป็นคอปาดว่างั้นเถอะ นะคะหรือหรือครูอาจจะเปลี่ยนใจทำเป็นคอปาดก็ได้แต่ก็ต้องเป็นตัวที่มันสมบูรณ์เลยนะคะครูจะได้มาครูไม่ได้มาสอนที่แบบทีละแถวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วิธีการทำเป็นแบบนี้อย่างที่ครูอธิบายเมื่อกี้ ซึ่งวิธีที่ครูอธิบายเมื่อกี้มันเป็นลักษณะของการลดเหลี่ยมหรือลดมุมนะคะ แต่คุณครูท่านอื่นอาจจะมีเทคนิค อย่างอื่นก็ได้ แต่จุดประสงค์ของเรา จุดประสงค์เดียวกันก็คือว่าเราต้องการที่จะลดมุมแล้วทำให้มันเป็นคอปาด อ่ะ คราวนี้พอเราลดมุมเรียบร้อยแล้ว เราก็ ไล่ให้มันเป็นคอปาดนะคะ อันนี้ต้องหัดต้องต้องลองทำดูเนาะ อืม อันนี้วิธีแรก คือวิธีแรกคือเราทำเป็นตัวเสื้อแล้วนะคะ แล้วมันก็ เป็นสี่เหลี่ยมชัดๆอย่างเงี้ย เราไม่ชอบ เราก็ใช้วิธีลดมุมอย่างที่ครูอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ คราวนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราทำแบบอย่างเงี้ย มันก็จะได้เป็นคอสี่เหลี่ยม เราไม่อยากได้ นะคะ เราก็จะเริ่มทำตั้งแต่ตอนต่อตัวเสื้อ ต่อตัวเสื้อเห็นไหมว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ขึ้นมา มันจะเป็นตัวเพิ่มมานะคะ ถ้าเราไม่อยากได้ไอ้ที่มันเป็นเพิ่มอย่างนี้นะคะ เราก็ พอมาถึงตรงนี้ อธิบายคร่าวๆนะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ แทนที่เราจะต่อด้วยอีกหนึ่งดอกมา เราไม่ต่อ นะคะ พอมาถึงตรงดอกนี้ เห็นไหมตรงช่วงดอกนี้ เราจะถักขึ้นไป เราจะถักเป็นลายอะไรก็ได้ จะถักเป็นพอหนึ่งข้อหนึ่งหลัก โซ่สองพอหนึ่งข้อหนึ่งหลักโซ่สองหรือว่าเราจะเชื่อมเป็นลายอะไรก็ได้ หรือเราจะถักลายนี้ก็ได้ขึ้นไปสักอีกหนึ่งแถวนะคะ เราไม่ทำดอกนะ เราจะถักขึ้นไปอีกหนึ่งแถว เพื่อที่จะ ให้มันเชื่อมแบบนี้ มันก็จะอยู่แบบนี้ นะคะ ก่อนที่เราจะต่อ ฉะนั้นลักษณะของคอเห็นไหมว่ามันจะหายไป ตรงดอกเนี่ยมันจะหายไปมันก็จะเป็นคอ คอปาด อ่ะเมื่อเราลดไปลดดอกไปทั้งสองข้างนะคะ เห็นไหมว่ามันก็จะเป็นคอปาด จากคอเหลี่ยมเมื่อกี้ถึงจะเป็นลักษณะของการต่อดอกสี่เหลี่ยมก็ตาม เมื่อเราไม่เพิ่มดอกตรงนี้นะคะ ไม่เพิ่มดอกตรงนี้ เราใช้วิธี เพิ่มแถว เพิ่มแถวมาหน่อยนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เพิ่มแถวนะ เราเอาแบบอย่างนี้ติดกันเลยเนี่ย มันจะติดคอ เห็นไหม มันจะติดคอเกินไป ฉะนั้นว่าให้เราเพิ่มแถว โดยใช้ลายไหนก็ได้ หรืออาจจะใช้ลายเนี้ยนะคะ เพิ่มอีกสักประมาณสอง สองสามแถว ลักษณะของงานมันก็จะเป็นคอปาดเห็นไหม อ่ะ เมื่อเราลด เมื่อเราลดแล้ว นะคะ มันก็จะเป็นคอปาด คราวนี้เราก็มาเอ่อเพิ่มความตื้นเราก็มาถักให้มันมันตื้นหน่อยแล้วกันนะคะ หรือว่าใครพอใจอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมจากคอเหลี่ยมมันก็เป็นคอปาดได้นะคะถึงมันจะเป็นชิ้นงานที่ต่อเป็นสี่เหลี่ยมก็ตาม อันนี้เป็นเป็นเป็นเทคนิคของครูนะคะ เป็นเทคนิคของครูแต่คุณครูท่านอื่นๆอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างครูมันก็ไม่ผิดนะคะ หรือว่าใครสงสัยในเรื่องอะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้อยากจะให้ครูอธิบายในในเรื่องตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องของงานถักนะคะถักแล้วมีปัญหายังไงนะคะก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้ถ้าอันไหนที่ครูสามารถที่จะแบ่งปันหรือพอที่จะมีประสบการณ์ในด้านของการถักครูสามารถที่จะมาเล่าบอกได้ครูก็จะอัดคลิปวิดีโอมาเล่าบอกมาแบ่งปันกันนะคะอย่างที่ครูได้บอกไปแล้วว่าวิดีโอคลิปต่อไปครูจะลงปักตะกร้าได้สหศิลป์ อ่ะ นะคะซึ่งซึ่งมันเป็นเอ่อด้ายที่ครูใช้ถักเสื้อตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ถัก เสื้อตัวอื่นๆด้วยแหละ นะคะ อ่ะ เมื่อวานเมื่อวานครูพูดถึงว่าไอ้ตัวนี้ครูไม่ได้รีดเนาะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้บัดนี้ครูจะให้ดูไอ้ตัวที่รีด อันนี้รีดแล้วนะ แต่มันคนละลายกันแต่สีเดียวกัน ใครชอบสีเขียวมั่ง อ่ะนะคะอันนี้ลักษณะของลายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ครูรีดพอรีดเสร็จปุ๊บลักษณะของด้ายมันก็จะตายอย่างนี้ไง นะคะมันก็จะตายมันก็จะเนียนแต่บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบแบบอย่างนี้ นะคะ แต่จะบอกว่านิ่มมากอ่ะ ได้อ่ะ นะคะบางคนก็จะชอบอย่างนี้ แต่ครูว่าบางครั้งมันก็ตามลักษณะของลายด้วยแหละลายบางลายรีดก็สวย ลายบางลายรีดก็ไม่สวยนะคะมันอยู่ที่เราด้วย ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะฉะนั้นว่าวิดีโอนี้ครูก็เลยปักตะกร้าที่เป็นด้ายสหศิลป์ให้ นะคะเป็นเป็นรุ่นเดียวกันกับไอ้ตัวนี้ที่ครูถักน่ะ เป็นเส้นเดี่ยวเนาะเลือกสีตามใจชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรคอมเมนต์ลงมานะถ้าสมมติว่าครูพอที่จะมีประสบการณ์หรือพอที่จะมีความรู้มาแบ่งปันพวกเรา ครูก็จะอัดวิดีโอมาแบ่งปันมาคุยกันนะคะวิดีโอนี้ก็เลยกลายเป็นแบบซีเรียสนิดๆไม่มีขำๆเลยเนาะเจอกันวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ